สวัสดีครับ พบกับ รายการเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟ มีดครัว ครับวันนี้เรามารีวิวมีดเรียกว่ามีดยีเน็ต นะครับที่ใช้ในการแข่งขัน มีด ยีเน็ต แห่งประเทศไทยนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือมีดที่เราจะใช้ในการแข่งขัน ก็ ตัวมีดนะครับก็ใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ความกว้างของคมก็อยู่ประมาณ สองจุดแปด นิ้ว นะครับผม ด้ามประกบ ห้านิ้วนะครับ ไม้มะลิเก่า นะครับผม หั่นด้วยทองเหลืองนะครับเรามาดูความเงาของมีดก่อนนะครับ น้ำหนักของมีดตัวนี้ก็อยู่ ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ กรัมนะครับผม คมเต้าเงากระจกนะครับผม สามารถมองเห็นศัตรูทางด้านหลังได้นะครับ ดูมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ มีดสีสันสดใสมากนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเครื่องมือ Tool Steel นะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ นะครับ Tool Steel ตัวนี้นะครับผมก็ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม สามารถนำมาแข่งขันหรือว่าสามารถเป็นมีดสะสมได้เลยนะครับ เสือทำนะครับซองหนัง นะครับดูซองหนังก่อน นี่ครับเป็นซองหนังวัวแท้นะครับ ทำให้ สำหรับการพกพานะครับ ที่พูดสำหรับการที่ที่ชื่นชอบ หลักๆก็ใช้ในการเดินป่านะครับในการป้องกันตัว นี่นะครับ ใส่แล้วก็เท่เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานกันต่อไป ขอบคุณครับ